เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ สูตรหลักหน่วยล่างสูตรเก่ากันนะครับที่ผมลงไว้หน้าเฟซที่มันชนงวดที่แล้วนะครับ หลักหน่วยล่างชนเลข3นะครับ1 2 3มี3สูตร ชนที่เลข3มา3ครับ5 3แล้วต่อไปมันจะชน อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่ม ดูวิธี คิดสูตรนะครับ เริ่มกันด้วยที่สูตร แรกก่อนนะครับที่ได้37ต่อจาก37มันจะได้อะไร เดี๋ยวเราไป เริ่มเลยครับ นี้ผมก็จะใช้รางวัลเลขบนนะครับ405กับข้างล่าง53แต่จะใช้ตัว2ตัวบนคิดเท่านั้น เลข6นี้คือเป็นเลขคงที่นะครับ10บนคือเลข0นะครับ0คูณ6ก็เท่ากับ0 5คูณ3เท่ากับ15เขียนบวกก่อนนะครับ5คูณ3เท่ากับ15นะครับ นี่ สูตรแรกนะครับที่ต่อจาก37นะครับ0เอาไปคูณ6คงที่นะครับก็เท่ากับ0 5คูณ3คงที่นะครับ เลข3นี่คือเป็นคงที่นะครับ5คูณ3เท่ากับ15นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลข6คงที่นะครับ เอา0บวก15บวก6มันก็ได้เท่ากับ21นะครับ เท่ากับ21เราบวกกันแล้วได้เท่ากับ21นะครับเลข1ตัวนี้ ผมก็จะเอา มาไว้ต่อจาก ที่เดิน37นะครับ1นี่ครับ1ตัวนี้นะครับก็คือ1ตัวนี้เอาแต่ตัวหลังครับมาตั้งเป็นตัวเด่น3บวก4นะครับ เอาตัว1ตัวนี้ไปบวก4 1บวก4ก็เท่ากับ5นะครับ3บวก4ก็เท่ากับ7ต่อมาเลข1เอาไปบวก4ก็ได้5เป็นเด่น หลักหน่วยล่างนะครับ1กับ5สูตรแรก ต่อไปนะครับ สูตรที่2ที่ต่อจาก37ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้3ตัวนี้เป็นเลขคงที่8ตัวนี้เป็นเลขคงที่ อันนี้ก็เป็นเลขคงที่ครับเลข4เดี๋ยวผมเขียนบวกไว้ก่อน3คูณ8ตัวนี้นะครับก็ได้เท่ากับ24นี่ครับ3ไปคูณ8มันนั่นได้เท่ากับ24แล้วก็5คูณ3มันก็เท่ากับ15นะครับ 15บวก24บวก4ก็เท่ากับ10 20 39 39 20 30 39 40 43ได้43นะครับรวมกันแล้ว เท่ากับ43เลข3ตัวนี้นะครับ เอาเฉพาะตัวหลังตัวนี้ เอาเป็นตัวเด่นนะครับตัวนี้3ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ นำ3ตัวนี้ไปบวก4นะครับ3บวก4ก็เท่ากับ7นี่ครับสูตรที่2ได้37นะครับเด่น2ตัว37สูตรแรกเด่น15นะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่ได้23นะครับต่อจาก23จะได้อะไรเราไปชมวิธีคิดต่อกันเลยครับ ใช้หลัก10บนนะครับ1ตัว แล้วก็ใช้หลักหน่วยบนนะครับ คูณ8 8คงที่ ส่วนตัวนี้เลข5ตัวนี้ก็เป็นเลขคงที่นะครับ ผมเขียนบวกไว้ก่อนนะครับ ชึบ5 8เท่ากับ40นะครับ40นะครับ5คูณ8เท่ากับ40แล้วก็0นี้เอามาตัวเดียวนะครับ0ตัวนี้ครับดึงลงมาตรงนี้ตัวเดียว5คูณ8เท่ากับ40แล้วก็ตามด้วยบวก5คงที่ นำทั้งหมด3ชุดนะครับ0บวก40บวก5มันก็ได้เท่ากับ45นะครับ45เลข5ตัวนี้นะครับเอาเฉพาะตัว5ตัวข้างหลังนะครับ เอาไปตั้งตรงนี้นะครับ บวกเพิ่ม1แต้มนะครับ5บวก1ก็เท่ากับ6 นี่นะครับ มันก็จะได้เด่น สูตรที่3นี่ก็คือ5 6นะครับ ทีนี้มันไม่ชนนะครับ3สูตร มันไม่ชน3ตัวนะครับชนแค่2ตัวก็คือ ชนที่เลข5นะครับนี่ครับ5 5ชนตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับ1 สิงหาคม เน้นหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรเก่าก็คือเลข5นะครับ จะมาหรือเปล่านะครับต้องมาลุ้นกับกองสลากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ1 5 3 7 5 6ชนที่เลข5นะครับ หลักหน่วยล่าง โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมข้อมูล ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจ คิดค้นสูตรต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ